มาแล้ว วันนี้เรามีแขกมาถึงบ้านเลยค่ะ ทะเบียนไผเนาะ คุ้นๆ <laughs> จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าไอ้เจ ป๊าดโธ่ วันนี้มาถึงบ้านน้องอ้อยเลยเนาะ จุตี้
เดี๋ยวก็พอดีมาส่งของกาดบ้านเหล่า
เจ้า
ก็เลยลวดเอา
เจ้า
ของกับแกล้มน้ำมะตูมมาฝาก
เอ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
แนะนำอันนี้นะน้องอ้อย สำหรับน้องอ้อยเนี่ย อันนี้เยี่ยมมาก
เจ้า เดี๋ยวฝากหื้ออ้ายเปิ้นถือกล้องกำ ค่ะ
ทำหมู่กั๋นหน่อย
จ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้าไอ้เจ
แนะนำอันนี้กิ๋นกับอันเนาะ ปิ้งพริกหม่าล่า
อ๋อ
กิ๋นกับอันนั้นเนอะ นั่น
เจ้า อันนั้นนะ อันนั้นนะ ให้เอาไปหน่อย เอาไปหน่อย ตากแดด ตากแดด
อันนี้นะ
เจ้า
เนี่ยเอาปิ้งกับพริกหม่าล่า
เจ้า เจ้า
แล้วก็กิ๋นกับอันนั้นน่ะ
อันนั้นน่ะ เจ้า ขอบคุณ เอานี่มา ก็แต่เจ้าน้องไปตลาดบ้านเราก็หันของไอ้เจอยู่นะ
เออ หลังกาดบ้านเรานั่นคือ
ร้านเด็กเส้น
พรพิมล
พรพิมลเจ้า
ห้องเย็นพรพิมล อันนั้นคือลูกค้าอ้าย สำหรับเขตเจียงฮาย เขตบ้านเรา เขต เปิ้นฮ้องหยังก่อ เวียงเชียงรุ้ง
เวียงเชียงรุ้งเจ้า
ร้านพรพิมลนะครับ
เจ้า ค่ะ
โฆษณาให้ร้านเปิ้นหน่อย
เจ้า ได้เจ้า อันนั้นก็เดี๋ยวเป็นร้านประจำเหมือนกัน
ประมาณปลายเดือน
เจ้า
ปลายเดือนกับต้นเดือนเนี่ย เดี๋ยวจะมาจัดออกบูธให้ คือลูกค้าของร้านพรพิมล
โอ้โห
สามารถไปชิมได้ครับ
เออ น้องอ้อยไปชิมตวยได้ก่อนนี่
ได้ ได้ ได้
เจ้า จะได้ก็ขอบคุณไอ้เจจะนะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ใหญ่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครก วันนี้มีแขกรับเชิญ อ้อ บ่ใจ้แขกรับเชิญ แขก VIP ค่ะ
สวัสดีครับ VIP นี่มันแอ่วคาราโอเกะเลยนะ
อ๋อ อันของไปชิน ของไปชิน อันพอดีไอ้เจเปิ้นเอาลูกชิ้นไส้กรอกอะหยังมาฝากน้องอ้อย ผลิตภัณฑ์นะ มาโชว์แหมกำ มาโชว์แหมกำ เจ้า ก็เนี่ยค่ะ หลายอย่างเยอะขนาดเลยค่ะ น้องอ้อยก็เลยว่า วันนี้ขออู้เมืองนะคะเนอะ ก็น้องอ้อยก็เลยว่า เดี๋ยวจะทำเมนูแซ่บๆ หื้อไอ้เจมส์จิมผ่อ ฝีมือน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครก จะเป๋นเมนูอะหยัง เดี๋ยวผ่อติดต๋ามกั๋นนะเจ้า นี่ค่ะ น้องอ้อยก็ไปตลาดมา ได้ผักมาสดๆ เลย เดี๋ยววันนี้จะมีเมนูนี่ ก็พอดีเลยไอ้เจมา น้องอ้อยก็จะตำหอยแครงหื้อไอ้เจกิ๋นเนาะ ลองจิ้มเป๋นอาหารซอบๆ จ้า
มาเริ่มขั้นตอนการตำหอยแครง ใส่กระเทียมก่อนเลยจ้า เดี๋ยวขี้ใส่ ขี้ใส่ ตำขี้ใส่ของกล่องเลยจ้า เอาแซ่บๆ เลย ไอ้เจมาทั้งที เอาน้ำหูน้ำตาไหลปิ๊กบ้าน ใส่พริกแห้ง ใส่สองพริกเลยจ้าเด้อ พริกแห้ง ก่อนกรอบมาจากพริกแดง พริกแดงสักหน่อย โอ้ย ใส่หลาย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 ยกกก้อนคนสิเห็น ของนัวของนัวใส่หน่อยได้นี่มันเอาสิเราไปใส่ได้ประเดกอีก ให้คุณอาแกะหอยอยู่ พอดีไปตลาดบ้านมาพอดีพอดี นะ ดอก ดอกสักสามหน่วยค่ะสามหน่วย สามหน่วย แล้วก็ นี่ค่ะเครื่องของเรามะนาวใส่เต็มลูกเลยมะนาวสามลูกกระสมกระเทียมกระเทียมครก แล้วก็ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บพี่น้องน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา ตามนะคะพี่น้องค่ะ ต้องเร่งต้องเร่งต้องเร่ง ชิมนะคะพี่น้อง น้ำตาลเขาละลายไป ก่อน น้ำมะนาวแตกก่อนนะ บีบมะนาวตัวไหนกัน อีกรอบหนึ่ง ชิมค่ะ พอแล้ว น้ำสีใส่ ใส่ หอยค่ะหอย กุ้งค่ะกุ้ง ใส่พี่น้องเอ้ย พอค่ะพอขาดยังนมเส้น ไม่ใส่แล้วนะคะนมเส้นกินกับเอาเสร็จ
มาแล้วมาแล้ววันนี้เมนู ฝากไอ้เจ กับทีมงานไอ้เจ <laughs> จัดแซ่บๆเด็ดๆให้เลย
อ๋อน้องอ้อย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอ้อมไปทางใดนี่
อะจะได้นี่อันมือกล้องคนใหม่บอก
เจ้า ค่ะ ได้ทีมงานละได้ทีมงานละ อ้าว
วันนี้ถือโอกาสมากิน
เจ้าตำหอยแครง
ตำหอยแครงบ้านน้องอ้อยครับ
เจ้า ตากล้องมาจิ้มด้วยกันนะเจ้า
ครับอัน
ครับผม
ไม่ขอผิด
สุแม่ได้สุแม่อภัยขอถ่ายไว้สักหน่อยนึง
อ่า
ต้อง
โอ้นี่อันก็เตรียมจ้อนเตรียมจานไว้แล้ว
เจ้า
เป็นตาเสียบเนาะ
ไทย
เป็นตะแซ่บเป็นตะแซ่บ
ถ่ายยี่ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายคู่กับน้องอ้อยก่อน
เจ้า
เดี๋ยวเนอะสมาธิใจเย็น
ขอสร้างภาพกำเลย
เล่นมาได้นะเพอ
ขอ อ่ะน้องอ้อยถือหน่อยขอสร้าง
ถือ
เจ้า
ภาพหน่อย
สร้างภาพหน่อยหนึ่งสอง
เออสร้างภาพหน่อย พอดีน้องอ้อยฮะลูกไปทำปกเนาะ
เจ้า เจ๊ภาพนิ่งตังปุ่นแฮม
เออ
เจ้าหนึ่งสอง ชิมเลยเจ้ากินเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณจันมากเจ้าตีไอเจ๊ เราของฝากมาฝาก ก็เลยจัดเมนูเด็ดๆสักหน่อย
อันนี้
กับแก้ม
อันนี้เป็นอายากรตะกี้ให้น้องอ้อยไก่ย่าง
ไก่ ย่าง ลมไฟอะไรก็ลุยไฟ
ลุยไฟ
เจ้า
จีกระตับส้มแซ่บแซ่บ
แล้วตำส้ม วันนี้ไอเจ๊เป็นสถานที่
เป็นสถานที่กิน
อัน เป็นสถานที่กิน
อืม
เจ้าเจ้าไอ้กินหอย
ครับผม
ที่ไหนชวนเขากินเขาไปหมดอะ
ทุกเมนูต้องมีหอยนะ
ทุกมีหอยต้องมีหอย
อืม
อ่า
น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกเนาะว่า
อ่า
เอ๊ะ
ทีแรกว่าจะจัดเป็นหอยใหญ่หอย
ใช้ยาหอย
อืม
ใหญ่ใส่โคกถอดให้ท่านผู้ชมพอว่า จริงๆแล้วอ่ะต้นตำรับทำไมถึงเป็นจือนี่นะคะบางคนเปิ่นยังบอกฮู้เตือ
อืม
อืม
เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าละกันค่ะว่าจะ ต้นกำเนิดของน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนี่คืออะไร
อืม
จะได้เลิกแข่งกันสองแง่สอง
รอบนี้
รอบนี้
งามเพราะ
รอบนี้มาดูหอยก่อน
ออเดิร์ฟกัน
มาดูตำหอยก่อน
มาดูตอมหอยกัน
อืม
อืม
มาดูน้องหอยน้องหอยกัน
ครับ
อืม
นี่
เฮ้ยไอ้เจ๊ว่ะ
อันนี้ถ้าเป็นภาษาอีสานอร่อยเป็นห้องวาย
แซ่บ
เป็นตัว
แซ่บอีหลี
เจ็บหลาย
แซ่บ
ถ้าเมืองเนี่ยเขา ลำแต่แต่นะครับเนาะ
ลำแจ๊ะเนอะ
อ๋อ ตั้งวงวะ
ลำแล้วเจ๊ลำนะ
อืม
ลำแต่แต่ลำจะอี้กากอะ
สุกไหมเนี่ย
ไม่กุ้งไม่สุก
ลำปลาล่ำเหลืออีกอะ
จะได้หอยมันน้อยเนาะ
อืม
ดีนะผมมักหอยแบบนั้น
แต่ครับแซ่บเลย
ลูกนะเพื่อน
ใช่ปะ ฮะ
ยังไง ขึ้น
แค่ผิดสักหน่อย
พอเจกินนี่สิจะลำอะ
ลำโมดอะถ้าน้องอ้อยเนี่ยนะ ไปโดนป้ายยาตั้งเมื่ออันอย่างก็ หอยทอดงานมิติ้งโรงเรียนนะโดนป้ายยาตั้งแต่เมื่ออันนะ
เอา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปถอดหอยแถวเชียงใหม่ปะนะเจ้า
เอาได้ได้ได้
ตังฝางปะเนาะ
อืมไม่มีปัญหา
เจ้า
เดี๋ยวจะพาไปทอดปูนบนดอยบน
อืม
กินหอยสูงหน่อยเนาะกินบนดอย
ครับกินหอยสูง
อืม
มาพอไหม
ไอ้พ่อดีครับ
มาพระเอกประจำบ้านเร็ว
มาไหม กินตำ
วันนี้มากินตำไก่นะครับ ครับ
ปอดลูกตรงมา
อืม ก็
นั่นนะว่าเอาไอเจน้ำหูน้ำตาไหลปิ๊กบ้านก่อน
ครับ ถึงแล้วครับ
อันนี้
เจ้าหัว
กินเจ้าถึงคนนะ
อันนี้อยากก็ไม่ห้อยเหรอ ตอบแทนน้องอ้อยกันเนาะ
ตอบเตียน
ต่อเป็นห้องมาได้หานี่อย่างถึงเป็นเมนูนี้เนาะ
เจ้า
พอดี ผมแวะมาส่งของที่ตลาดบ้านเหล่า แล้วก็โทรหาน้องอ้อยว่าน้องอ้อยอยู่บ้านก็ครับ
เจ้า
อืม
จะเอาไส้กรอกเข้ามาเฮ้อ
เจ้า
ก็เอาไส้กรอกเข้ามาเฮ้อแล้วก็แวะไปเฮ้อลุงเด่นแล้วก็แวะไปร้านไอฮอตเซีย วันนี้ไอฮอตเซียเปิดร้านวันแรก
อ๋อ
อืม
อ๋อค่ะค่ะน้องกับพอในเพจอยู่อ่ะว่าอยากไปเหมือนกันเนี่ยนะ
อ่า โอ้ยอร่อย
อ๋อค่ะ
ขอยืนยันเลยอันนี้ประเทศแบบอวยหมู่เดียวกันเลยนะ
เจ้าเจ้า
มันจะหอมคืออ้อยนึกออกผัดกะเพราแบบแห้งแล้วก็มันจะหอม
เจ้าเจ้าต้นตำรับของแต่เอ็เนาะ
หรือเอาไป
คือแบบคล้ายๆหอมเป็นหอมเหรอ
นี่คือตอนนี้เพราะว่าสอง
หอมหอมพริกแห้งอ่ะ
ค่ะค่ะ
คนนั่นไปเยอะนะ
อืม
อืม
หอมพริกแห้ง
เจ้า
แต่หอมแท้กับนั่งกินปั๊บทอดขาดเทก่อนนะ
อืม
อ๋อนั่งกินทานเพเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีได้แต่ที่ก้าน
อืม
แต่
น้อย
เจ้ากินเลยค่ะกินเลย
แล้วก็แม่บ้านน้องอ้อย
เจ้า
น้องอ้อยถามว่าไอ้เจอยากกินหยัง
เจ้า
ผมว่าอ้อยไอ้เนาะอาหารอ้อยตำมะคุงหลายคลิปแล้วอยากไปนะ อ้อยก็ว่า
เจ้า
วันนี้บ่ได้เก็บเขากินตำหอยบ่น้องกำลังไปซื้อหอยมาก็เลย
เจ้า พอดีกับค่ะ
โอเคคอนเซ็ปต์น้องอ้อยหอยใหญ่ตำหอยเลย
พอดีก็ที่แรกอะว่าจะทำคลิปตำหอยแครงพอดีเจ้าตำส้มหอยแครงพอดีจับเหมาะพอดีจับเหมาะเห็นว่า
อืม
เดี๋ยวมา
จับเหมาะไอเจมาพอดีกันเลย
พระเอกพระเอก
ออกบ้านถูกเลือก
พระเอก
ตัวจริงเลย
ถูกยาม
<laughs> ทุกเรื่องทุกยำ
เดี๋ยววันหน้าไอ้เจ๊เคยกินหอยใหญ่วันนี้กินหอยน้อยไปก่อน
อืม
อืม
เจ้าอันเนี่ยก็หันไปหาลุงพูนี่ก็จับเหมาะพอดีเนาะหลายคลิปเนาะจับเหมาะขนาด <laughs> จับเหมาะหลายคลิปขนาด
เป็นห้องว่าคนออกเลิกออกยามจับ
เจ้าอ๋อคนดวงดีเนาะเรื่องงามยามดี
แต่คือลุงพูนตักมา ตี 2ไอ้เจบรับจะกระครับเลยหรอเขาก็ถามคุณ ยังมาตักว่าไอ้บรับเฮากับทุกคนไอ้ก็ถามเฮาเฮาอย่างบรับตัวเดียว กำลังอันกินน้ำมาตูมใกล้เบียร์เลิกไปเดียวนะครับ
อืม โอเค อันนี้ไม่ได้มีร้านทำขายเองนะครับ
หมอมีเจ้า
อ๋อโดยถ้าทำขายเองนี่แซ่บนะ
อ๋อ
แซ่บ
โอ้แต่
อร่อย
ก่อนน้องอ้อยมีร้านเป็นของเก่า
แต่ว่าเปิดร้านอยู่
อืม
อันนี้
เอายังกิน
ไก่ย่างลุยไฟกินก็ตามในแซ่บขนาดเข้ากับน้ำปลาร้าหนัวขนาด
นี่ใส้กรอกอย่างนี้ครับอร่อยอยู่เนี่ย
อันนี้ ไก่ย่างลุยไฟ
อืมหอมหอม
มันจะย่างลงไปคือตัวนี้ครับ
บะหมี่
มันมีน้องไอ้แกะ
อืมนะครับ
หมดแล้ว
หมด หมดละ <laughs> เหมือนกัน
หมดแล้ว
อันนี้อย่างเนี่ย
มาถึงปุ๊บหมดปั๊บเลย
อืม
สเต็กหมู
ครับนี่อร่อยนี่เป็น
อืม
ตัวนั้นนี่ปิ้งหมาล่า
สเต็ก ครับ
หมาล่า
อืม
ลำ
อร่อยครับ
ทำใส่ไม้มาคือสำเร็จเลย
ครับแค่ฉีกแล้วก็ปิ้งจบ
ปิ้งมาละ
ครับเพราะว่ายุคนี้ต้องกินอย่างง่ายๆเนาะจริงเนาะ
แต่ว่าเมนูจะอี้เขาจะกินเร็วบ่ได้เนาะเขาต้องกินเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อย
ที่แรกหันเพลงเอานั่งนะ
บ่ใจครับ
เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวก่อนเอา
จะมาออกคลิปน้องอ้อยอ่ะ อัน พอดีช่วงนี้เกษตรกร
ๆเจ้า
น้ำตาไหลขึ้นหน้าผากแล้วครับ <coughs> ราคา <coughs> มันตกต่ำขนาด
เจ้า
ต่ำจนแบบ
เอายกพร้อมกันเลยเดี๋ยวเอา มันตกต่ำขนาด
คือ เป็นห้องมาได้อะ มันคุ้มค่าที่อยากเก็บอ่ะต้องใจคำนี้เลยนะ ถ้าใครมี เป็นห้องอย่างโรงงานแยมต้องการไปทำแยมสดอย่างเงี้ย
หรือว่าแปรรูป
แปรรูปเนี่ยติดต่อน้องอ้อยได้นะครับ อันนี้เป็นของสวนญาติน้องอ้อยเนี่ย
ค่ะของคุณน้าของคุณน้าแล้วก็ทีมชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะ
แม่น
เจ้า
แล้วก็ ถามว่าอร่อยก็ผมขอบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ จริงๆเนี่ยถ้า ผมได้ตอบนี้ก่อนนะตอนแรกอะผมจะชวนน้องอ้อยเนี่ยตำสับปะรด แต่ว่ามันจะเอาอีกไม่ได้ตำสับปะรดเนี่ยมันต้องเป็นสับปะรดแฮมๆหน่อย
เจ้าเจ้าแม่เนาะเขียวๆหน่อย
ภาษาไทยครับ วันนี้ขอเสนอคำว่าแฮมแฮม
ห้าม ภาษาอีสานขอหนึ่งคำนะคะเฮิมเฮิม
ถ้าเหนือถ้าเหนือ
ภาคเหนือ
ฮะ
ถ้าเหนือ อันนั้นเริ่มเพิ่ม
เกิมเกิม
แฮมแฮมเออ
ห้าม
เกิม
เออเกิม
เกิม
ภาษากลางนะคะ
ภาษากลางเหรอ ไอ้โหเนอะ แต่หูว่า
กูรู้กูรู้กูรู้
แต่กำเมืองในห้องจะเริ่มจะเกิม
อ๋อจะเริ่ม น่าขนาดนะไอ้เจ๊นี่นะ
กำเมือง
จะได้มาค้นหลายภาคเลยเนาะอ๋อเหนืออะไร
มันบอกเป็นคนผู้ภาคนะ
อ๋อ
อันกำเมืองเมืองเต้ๆของคนภาคเหนือแล้วนะเป็นห้องจะเริ่มจะเกิม ก็คือแบบจะซุกกับบาซุกจะดิบกับบาดิบจะเริ่มจะเกิม
เกิงกลางกลางๆเออเนาะ
ครึ่งครึ่งกลางกลางๆภาษากลางกันเนี่ยครึ่งครึ่งกลางกลางๆนะครับ
ครึ่งกลางกลางอ๋อครึ่งกลางกลางมะม่วงสุกครึ่งครึ่งกลางกลางๆอีกอ่ะ ไอ้เจ๊นะกะ
แฮม
เออห้าม มะม่วงสุกห้ามห้าม
เออนั่นคือภาษากลาง เนี่ย
วันหน้า
จริงๆอ่ะตำบะขนัดเนี่ยอร่อย
ไอเกไออันตากล้องวันหน้าเขาลองที่เอาอันนี้เขาใส่เกิมหนึ่งมะนาวเกิมหนึ่ง
นะ ตำอร่อย
ครับตามภาคเต็มเจ็ดนี่นะครับ
จะได้ก็
ตาม
ไปตามที่ฟาร์ม
อย่าลืมช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะคะนะ
แม่นไปเขาได้กะสักลำรถหนึ่งก็ติดต่อน้องอ้อยนะครับ
ติดต่อเลยค่ะ การน้ำมันออกเองนะคะเนอะ มันอันนี้สำหรับไกลๆเนี่ยนะ
เออถ้าไผ่ซื้อสักลำรถเนี่ยน้องอ้อยจะไปส่งคนเดียว
เหมาล้ำไปส่งเลยค่ะ
ผม
มาล้ำไปส่งให้ ถูก
จะเป็นตาแซ่บจะได้วันนี้นะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อันนี้เป็นเมนูขอร้องครับ อยากกิน
เขาร้องอยากกิน
ขอร้องน้องอยากให้
แต่แซ่บแท้
ๆ
วันก่อนอาจจะหันผมอยู่บ้านลุงพูนนะครับ
อืม
วันนี้ผมมาบ้านน้องอ้อย
ไอเจหายตัวได้
นะ
ไอเจหายตัวได้
ตัวได้ปุ๊บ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 
หายตัวได้หายตัวได้
อัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า โควิดนี่บ่ย่านกันบ่
อืม
จริงๆกับจัดย่านนะครับ
เจ้า
รักษาระยะห่าง
จงรู้ไว้นะครับ ผมนี่นะ ถ้าวัตถุประสงค์ผมจะไปที่ไหนสักจุดผมไปเลย ไปที่เดียวผมบอกแวะสักที
เจ้า ค่ะไปทีเดียว
ครับ
แวะบอกไปแวะหันแวะนี่เนาะค่ะ
แม่ ผมบอกแวะสักทีอะเอาซื่อๆนะผมก็กลัวเหมือนกันนะ
เจ้า เจ้าแม่นเนาะแม่นเนาะเพราะว่าไปไหนต่างคนก็ต่างระแวงระวังเนาะต่างคนก็ต้องฮักตัวเอง
คือเป็นของว่าระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
คืออย่างช่วงนี้บัตรจำเป็นแท้ๆผมก็บ่แวะนะตอนแรกนะจะมาบ้านน้องอ้อยกับ
เจ้า
ญาติน้อยๆเนาะเขาก็เกรงใจเนาะ
เจ้าเจ้าจะเริ่มจะเกิมให้ว่านะ
เขาก็
<laughs> เกิมเกิมห้ามห้ามเนาะ
อัน นี่เนาะอย่าท่านครับว่าเอาไปย่านสักหน่อยบ่เคยไปสักเทือเอง
เจ้า เจ้าโอ้อย่าทานอยู่เอ็เนาะเพราะว่าก็บ่ได้โทษ
อัน นี่เป็นกลัวเขากันเอาฝากไว้บ้านลุงเด่นเนาะ
เจ้า
มันก็บ้าน
อืม
นะ
ก็คืออ๋อไอเจไปบ้านลุงเด่นมาแล้วก็ลุงเด่นไปอยู่บ้านเอ็เนาะ
ครับ ครับอันลุงเด่นแก
อย่าทานปลามาให้เนาะ
มีธุระส่วนตัวนะครับ
เจ้าเจ้า
พอดีธุระทางบ้านพูดนะครับคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบ่สบาย
เจ้า
บ้านลุงเด่นปะนะลุงเด่นก็เลยต้องไปหาแม่ก่อนแม่บ่ค่อยสบาย
เจ้า จับพอดี
ที่จริงลุงเด่นนัดแถมวัน
อืม
แต่ว่าเขาจะมาส่งของลูกค้าวันนี้เอง
เจ้า
น่ากินเนาะ
ยกเลย
อืม น้ำจิ้มเหลือแปรรูปเร็วขนาด
แปรรูปแปรรูปแล้วจากแกนเป็นจะอี
แปรรูปเล็กนะ เอาใส่นี่เลยก่อน
อืม
ได้ได้ได้
เอาแยกเหรอ
นะมันจะเข้ากันเหรอ
ละเอียดนะ ผมว่าเข้าอยู่นะ
อันนี้มันอร่อยแล้วกลัวมันรสชาติมันเปลี่ยนนะ
ตัวนี้มันจะ มันหวานไงครับเอาสูตรหรืออันจะสูตรใน
อืมมันบ่ มันบ่คือมันเฮิม
เอารวมใน อย่าง
ลอง
ในจานนี้แกอะ
เอา
ลองชิมมา
กินตักเอาก็ได้หรอ
ตั้งใจมือเนาะเหรอ
ได้ถาดด้วยนะ กินได้หมดอะ ยกเว้นอันนี้
หน่อ
เนาะ
ทำไม
คุณพ่ออย่างครับ
ผมเป็นเกา
อ๋อ
อืม
เกาไม่รักหรือว่าเการักเธอ
เการักเธอ
กำลัง อันนี้ทีมงานด้วยกันนะกันมาด้วยกัน
มาเลยกันอันเดียวอันเดียว้
โอ
มันจะรอ
ได้เจอปิ๊กบ้าน
ยังมาตันได้อู้เลยนะหลูอู้เลย
เออมันจะให้น้องอ้อยผมอ้วเอาไหมเอาไหม
มาตันแล้วมาตันแล้วมาตันแล้ว
ให้สายชงอย่างเดียว
หลู
เออ
อืมสายชงสายชง
แก้ใกล้ๆ
บัตรตันมุกเลย
ครับ
อืม
อ่ะอุตส่าห์ชงไปตอนน้องอ้อยน้องอ้อยกำลังอ้าปากจะอู้พอดีช่างกวนไส้ก่อน
มาตันเลย อู้ตันอู้ตันเลย
นะเอากันตามภาษาพี่น้อง
ครับ
จะได้ก็วันนี้ก็ขอบคุณไอเจตนานะคะเนอะเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงรายมาแวะมาแอลหา
ขอบคุณครับ
นี่ครับผม
เจ้า กับของฝากดีๆ ก็ถ้าใครเจ้าก็ขอยื้อสักหน่อยเพราะว่าร้านตีไอเจไปส่งกับเป็นร้านประจำของน้องอ้อยเหมือนกันที่บ้านเราเวียงเชียงรุ้งค่ะบ้านเด็กเส้นร้านเด็กเส้นร้านน้องหมุนเจ้าแกก็จะมีร้าน
จับตลอด แกชื่อร้านว่าพรพิห้องเย็นพรพิมลหลังกาดหลังกาด
เจ้าเจ้าเจ้า
หลังกาด
แต่ตัง ตังเพเมื่อก่อนเขาจะติดคำว่าร้านเด็กเส้น
อ๋อ คือเดิมทีจื้อเด็กเส้นเนี่ย อ๋อ คือจื้อร้านก็คือจื้อร้านเด็กเส้นนะ แต่ว่า
แต่ร้านเต็ม
น้องมนต์เนี่ยไปจดห้องเย็น
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยอีกจื้อหนึ่งก็คือเนี่ย ห้องเย็นพรพิมล
เจ้า
เพราะว่าเปิ้นขยายกิจการขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สินค้าของผมทุกตัวไปที่ร้านพรพิมลได้เลยนะครับ เจ้า อันนี้เป็นโฆษณาแต่บอก
เจ้า โฆษณาแต่บอกนะคะ และน้องมนต์นี่แกก็จะมีร้านอาหารเหมือนกัน
ทำไม
ร้านตี๋นหมู
ตี๋นหมู
คาเฟ่
อุ้ย กับข้าวอร่อย
เจ้า เจ้า อร่อย อร่อย น้องอ้อยจะกินมาละ บรรยากาศก็โอเค
วันนั้นได้ยินข่าวว่าไผน่ะไปนั่งกินหอยเนี่ย เสี้ยง 2 กิโลกับน้ำมะตูมมะกอกก็ของโคตร
ไหนฮะ
เอารถไฟก็ลุงเด่นเนี่ย
อย่าไปย้อนอยู่ ย้อนรูปอันหลังหนึ่ง หันอยู่ หันอยู่
เออ
ไผบอกหัวกองโก้กองโกยเลย
เออ กองโก้กองโกย
บ่ใจ้ เวลาน้องอ้อยไปหาลุงเด่นนี่ มันอาถรรพ์นักขนาด ของมันแฮง เจ้าตี้ก็แฮง <laughs> ไปมาได้นะ ภาพลบมาเลย
ภาพตัด
ภาพตัด ภาพลบมาเลย
เหลือแต่ภาพในความทรงจำอะ
ตื่นที่ตีนอน
ฮะ
ตื่นที่ตีนอน
คืออีไง จ๋ำได้แต่ตอนไปไง ปิ๊กมาถึงบ้านตื่นมา กูไปไหนมาวะ
อยู่ข้างหัว
มาแล้ว ไข่ปลามาส่ง อันนี้ก็อู้กั๋นขำๆ เนาะ น้องอ้อยกับเจ๊คนจะอ่าน
แต่ก็อัน ไปมาส่งหมู
จ้า จ้า
อันอย่างก็พูดนะ สักประมาณปลายเดือนต้นเดือนเนี่ย อันนี้อู้เผื่อไว้เนาะ เผื่อป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นได้ยิน
เจ้า
ผมจะมาจัด เปิ้นฮ้องอะ น้องอ้อย จัดทอด จัดปิ้ง หื้อจิม
คล้ายๆ บูธ
เนี่ย หื้อจิมสินค้าเนี่ย
เจ้า
ตี้ร้านพรพิมล
ตี้หน้าร้านเลย ตี้ร้านนั่นกะคะ
เดี๋ยวร้านพรพิมลเปิ้นคงจัดสถานที่หื้อนะครับ คือป้อก๊าแม่ก๊าได้มาจิมมา
เจ้า เจ้า
คือมาหื้อกิ๋นอะ อู้ง่ายๆ ใผอยากจิมสินค้าตั๋วไหนนะ บ่เกยกิ๋นตั๋วไหนอะ อยากมากิ๋นวันนั้นมาเลยครับ
ทุกตั๋วเลยเนาะ
ทุกตั๋วเอามาหื้อหมดเลย
เจ้า
วันจันทร์ครับ ตี้แน่วันจันทร์แน่นอน แต่จะวันตี้เต้าใดเนี่ย เดี๋ยวก่ำลังคุยกับร้านอยู่ว่าเฮาจะเอาวันใดดี แต่ว่าตี้แน่ระบุแล้ววันจันทร์นะครับ ระบุ
วันจันทร์จะถึงเนี่ยกะค่ะ
น่าจะบ่สิ้นเดือนกับต้นเดือน
อ๋อ
ประมาณนั้น ถ้าบ่สิ้นเดือนมกรานี่กับต้นเดือนกุมภา
เจ้า
แต่เดี๋ยวก่ำลังคุยกั๋นว่าจะเอาวันตี้เต้าใด แต่ระบุกั๋นแล้วว่าเอาเป๋นวันจันทร์
เดี๋ยวจะได้น้องอ้อยก็จะจ้วยนัดหมายคนชาวบ้านแถวนี้หื้อแหมกำละกั๋นนะคะเนาะ
ไปกิ๋นครับ ไปกิ๋น
เจ้า ไปกิ๋น
ใผอยู่ใก้ๆ มาเนอะ
เอาท้องว่างๆ มาเนอะค่ะเนอะ
เหมารถมาเลยอะ
เออ แม่ก๊าได้ขาย เปิ้นฮ้องอะ ขายของหน้าโรงเรียนอะ มาโลด
มาโลด มาโลด
เป๋นสินค้าใหม่เนาะ สินค้าต่อยอด
อร่อยจริงๆ ค่ะ อร่อยจริงๆ น้องอ้อยก็จิ้มหลายตั๋วละ
แต่ถ้าจะได้โฆษณาไปทั่วอำเภอก็คือจัดมาเดือน 2 เข้ามาทุกหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านเลย
บอกครับ อันนี้จะอันเหมือนกับลูกค้าน้องมนต์เนี่ย แกเยอะอยู่ละ แต่บางตั๋วเนี่ยแม่ก๊าเปิ้นบ่เกยกิ๋น เปิ้นก็บ่ฮู้จะไปบอกลูกค้าอย่างใด เฮาก็เลยว่า เอาเอ๊ะ
จิ้มดีกว่า
เดี๋ยวจัดให้ AFM จัดให้ เอามาทั้ง AFM เอามาทั้ง TRK พีพอก เอามาให้กิ๋นหมดอะ
โอเค จะได้แบบนั่นน่ะ อย่าลืมบอกน้องอ้อยตวยเนอะ
ได้โทรบอกล่วงหน้า
เจ้า เดี๋ยวจะได้น้องอ้อย
ก่อนอื่น บอกเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมารอบหน้าเนี่ย จะเอาแหนมหม้อมาหื้อ
อืม
แหนมเขาเรียกอร่อยก่อน
อร่อยค่ะ อร่อย
แหนมกม.26กันนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออนะ
ลำ
เจ้าเดียวกันเลย แต่เขาทำเป็นแหนมหม้อก้อนใหญ่ๆ
เจ้า
เพราะว่าคลิปน้องอ้อยคลิปนั้นนะ เจ้าของบริษัทเปิ้นหันก็บอก โอ้ น้องไม่ถ้าอย่ามาปอกกิน เดี๋ยวอันทำอันใหญ่ๆ ไปหื้อเลยดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไปเลย มันดูทุกคลิป
ขอบคุณเจ้า
อันนี้อู้กั๋นหื้อฟังไปแล้วเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
คือเปิ้นก็ติดต๋ามเฮา เปิ้นก็เป๋นแฟนคลับเฮาคนนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แล้วเปิ้นก็ผ่อ แล้วเปิ้นก็บอก โอ้ ผ่อสีจะลำ วันนั้นน้องอ้อยไปต๋ำมาอย่างวะ
ต๋ำมั่วกับลุงเด่น ต๋ำมั่วใส่ทุกอย่างเลย ใส่หลายๆ อย่าง ใส่แหนม ใส่คล้ายๆ ต๋ำอะหยังก็ตี้ใส่ขนมจีนตวยอะ ต๋ำซั่ว
ต๋ำซั่ว
ต๋ำซั่วรวม
เปิ้นว่าผ่อสีจะลำ เปิ้นบอกเปิ้นนั่งผ่อ โอ้โห เปิ้นฮ้องเลขาไปซื้อข้าวเลย
ลำ ลำ ลำ
อย่าไปจ้างให้สักวัน
เจ้า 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 ลำ ลำ ลำ
เปิ้นก็เลยบอกว่า เอาอี้ เดี๋ยวพี่บอกน้องเขานะ ฝากไว้บอกน้องเขา เดี๋ยวพี่จะทำแหนมหม้อไปให้ คือแหนมเป็นก้อนใหญ่ๆ เกิ่งกิโล
พิเศษเลยอะเนาะ สำหรับ VIP อะเนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวล่วงหน้าเลย
เดี๋ยวเตรียมซองไว้แล้ว
นะ
เตรียมซองไว้ชิม
เออ แต่อันนี้เป็นเนี่ย จะอะไรก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนน้องอ้อยบอก เนี่ย พอ
<laughs>
เรื่องจริงเดี๋ยวจะว่าเขาจุ อันนี้อู้กั๋นเอาม่วนนะครับ บ่ได้คิดว่าเป๋นโฆษณานะ คือเวลานั่งกิ๋นกั๋นตี้บ้านก็จะอู้กั๋นอย่างเงี้ย
เจ้า เจ้า ก็อู้กั๋นเรื่องธุรกิจอะหยังไปเหมือน จะอู้นินทาคนก็บ่ได้เนาะ
เนี่ย อ่ะเนาะ เปิ้นอยากจะส่งมาวันนี้บอกเองเลย
เจ้า
ปี้จะส่งมาเลย
อย่าไปว่านะ ผมกิ๋นดีกิ๋นลำนี่นะ
เออ บ่ว่ากั๋นหรอก
อร่อย อร่อย
คือจริงๆ เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันลำ แต่ก็คือแบบ มันเผ็ดเนาะ แต่ดีมันมีอันน้องอ้อยชงน้ำชาไปหื้อมันก็แก้กั๋นได้เนาะ
กิ๋นน้ำชาแล้วมันก็จะหวาน นี่ ท่านผู้ชม อันเสียงก้องแก้งก้องแก้ง อันขอเวลานอกกั๋นนะเจ้าเนอะ มันพอดีมันน้ำชาแห้งแล้ว
มันบ่เค็ม มันบ่เปรี้ยว มันกลมกล่อมไปหมด
น้ำปลาร้าเอาตี้ไหน นัวดีขนาด
น้องก็น้ำปลาร้าขวด
อ๋อ ทำปลาร้าขวดเหรอ
ปลาร้าไปทั่วไปนะคะ น้องอ้อยจะบ่มีอะหยัง น้องอ้อยก็จะตำใส่ทุกยี่ห้อก็บ่มีเน้นว่ายี่ห้อหยัง
แต่มันนัวดีอะ แต่ว่ามัน
บ่ใจ้นัวกับอันใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
ไปละ เอ้ย ไปละ ยองยอง
ไปแล้ว ไปแล้ว
ยองยองไปปุ้นละ
อันนั้นก็น้องสาวอะ
เจ้า มา
นี่ไก่ มันย่องเบาเลย
เนาะ จริงๆ เวลาอ้ายไปแอ่วนะ อ้ายชอบกิ๋นแอ่ว
เจ้า
คือเวลาผมไปแอ่วนะ บ่ใจ้ผมบ่ชอบกิ๋นนะ ผมเป๋นประเภทชอบกิ๋นบ้านๆ กิ๋นแบบกั๋นม่วนๆ นั่งอู้กั๋นเนี่ย มันอร่อยเลย เฮาไปนั่งกิ๋นร้านหรูๆ
แม่นเนาะ แม่นเนาะ
ยิ่งมาแอ่วหากั๋นตี้บ้านเนี่ย นั่งกิ๋นกั๋นไป อู้กั๋นไปนะ อ้าว มันได้
เจ้า มันได้
น้ำชามาแล้ว น้ำแล้ว น้ำชาครับ
สักกำก่อน แล้วก็ขอตัวปิดคลิปเนาะ เพราะว่าอันคลิปนี้ก็จะยาวเกินไป
กินกับน้ำมะขามดอง
ยาวไปไหนนะฮะ ยาวนักอะ โฆษณานัก
นั่นๆๆ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
อันกะวิดีโอขอ อันบ่ใจ้หยังครับ เดี๋ยวสักกำผมก็จะปิ๊กแล้วเนาะ จะได้ก็จะปิ๊กคลิปให้น้องอ้อยก่อนนะครับ
บ่ใจ้ว่าไอ้เจ๊ไปปิ๊ก เดี๋ยวอยู่ตวยกั๋นก่อน แล้วจะปิ๊กคลิปมาได้ จะได้หนูต่างอู้ หนูต่างแบบ นี่เห็นน้อยอะนะ
พอดีจะไอ้เด็กสนทนาในเรื่องธุรกิจกับน้องอ้อยสักนิดหน่อยอะ เจ้า ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ค่ะ เราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปก่อน
เจ้า
นะครับ
จังได๋ก็
มาแล้วมาหากะนี่นะครับ สับปะรดของน้องอ้อยเนี่ยนะ สั่งซื้อได้นะครับ ติดต่อน้องอ้อยได้เลย
ก็เป็นห่วงสุขภาพเนาะ เวลา
ลูกใหญ่มันบ่อร่อย
แม่นๆ
ต้องบอกเอี้ยอร่อย
มันจะกรอบ
คือหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ มันปอกิ๋นแก่น้อย ผมขอบอกเลยครับ ลูกขนาดนี้คือลูกที่โรงงานรับซื้อและอร่อยมาก
เจ้า เจ้า
ลูกใหญ่ราคาซ้ำถูก
ตัวอย่างปอกไว้แบบนี้
ที่จริงอ่ะ ซื้อได้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ น้องอ้อย
ก็ฝากทุกท่านแล้วกันนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศเปลี่ยน อากาศหนาวทุกภาค ภาคเหนือ ภาคกลางก็ยังอากาศเย็น ก็ฝากรักษาสุขภาพตวย แล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บตวย เรื่องโควิดอะหยังก็ขอหื้อระมัดระวังกั๋นตวยนะคะเนาะ ก็
คือห่วง เฮาก็บ่ได้ย้านโควิดนะ แต่เฮาต้องรู้จักรักษาตัวเอง
เจ้า
ใส่แมสนะครับ เวลาออกสู่ชุมชน เจ้า อยู่กับบุคคลเยอะๆ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการไปอยู่ ณ ที่คนเยอะๆ ถ้าเฮาบ่จำเป็น ผมต้องไปอย่างผมเนี่ย
เจ้า เจ้า
ถ้าผมบ่ได้ไปส่งของ ผมอยู่บ้านอย่างเดียว ผมไปไหนเลย
เจ้า เจ้า
ประมาณนั้นครับ
ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ของน้องอ้อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณไอ้เจ
ครับ
ขอบคุณ
แม่ขวัญ
แม่ขวัญนะเจ้า แล้วก็ขอบคุณคุณน้า ขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องอ้อยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ให้กดปิดก่อน
ลงละเยอะตอนนี้
ให้กดปิดให้ก่อน
ค่ะ